สวัสดีครับลีมิงใส่เสื้อ ทีมชาติมาเลเซีย <laughs> โอ้ตอนนี้เสื้อบอลโลกเนี่ยมีบราซิล แล้วก็อังกฤษเก่าๆนะฮะบราซิลก็เป็นช่วงไปทำข่าวโอลิมปิกเกมฤดูร้อนที่ริโอนะครับ วันนี้เนี่ยลีมิงจะพูดถึง 8 ทีม 8 โค้ชนะครับที่ 1 ใน 8 เนี่ย จะมีคนเดียวเท่านั้นเองครับของอัญชลีจงคดีกิจ ตะแวว พยายามจะฮาอยู่เรื่อยเลยนะก็คือ จะเป็นคนที่ถือถ้วยแชมป์โลกเวิลด์คัพครั้งนี้นะครับนะฮะ ก็เป็นที่ทราบดีครับนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้บราซิลโคแอตนะครับคู่แรก 4 ทุ่ม นะฮะแล้วก็อาร์เจนตินาฮอลแลนด์นะครับอ้าว ไอ้สี่คู่นี้ค่อยว่ากันแต่ว่าเรื่องของกุนซือนี่น่าสนใจนะครับก็ถ้าจะบอกว่ากุนซือที่ อายุเยอะที่สุดนะครับแน่นอนครับก็คือหลุยส์ฟันเก่านะครับ71 ปีนะครับเป็น ปรมาจารย์โค้ชนะครับที่ว่ากันว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม บาร์เซโลนานะครับแล้วก็ หลายทีมทำทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาเรียบร้อยแล้วเรื่องของฝีไม้ลายมือไม่ต้องพูดถึงทำมา2 ครั้ง นะฮะแล้วก็ แมนยูก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนคนที่อายุน้อยที่สุดทราบไหมเป็นใครนะ ลีหมิง ไม่ทราบใช่ไหมไม่ทราบเนี่ยลีหมิงจะบอกให้เขาคือเต็งสองนะครับ เขาชื่อเหมือนรีโอเนลเมสซี่เลยครับคือคุณรีโอเนลสคาโรนีจำชื่อเขาไว้ดีครับเป็นรูปร่างสูงชโรดตูดปอดยอดขุนพลอายุแค่44 ปีเองครับเป็นชาวอาร์เจนไตน์นะครับก็เป็นอดีตนักเตะชื่อดังที่เคยค้าแข้งมาตั้งแต่เวสต์แฮมไปลาซิโอนะครับเริ่มงานทีมชาติครั้งแรกก็เป็นมือขวาของฮอเก้ชัมโปรีนะครับในปี 2017 นะครับเคยคุมชาติทีมชาติชุดเล็กอยู่นะครับแล้วก็เข้ามารับชุดใหญ่ เมื่อปี 2018 จากนั้นก็สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการพารีโอเนลเมสซี่ครับผงาดชูถ้วยเมเจอร์ทีมชาติได้สำเร็จในโคปาอเมริกานะครับในปี 2021 ก่อนบอลโลกจะเตะนะครับน่าสนใจทีเดียวเชียวนะครับสองคนนี้นะครับก็ขณะเดียวกันครับ ก็จะมีอีกคนหนึ่งก็เป็นม้ามืดจากโมร็อกโกครับคุณวาริดเลกากุยนะฮะแม่คนนี้เนี่ยก็ เอาชนะสเปนที่ยิง นะครับซ้อมยิงจุดโทษมา1,000 ครั้งครับทั้งหมด26คนก็ 26,000 ครั้ง โอ้อำเละเลยครับเอาประเด็นนี้มาอำคุณหลุยเอริเก้นะฮะอ้าวก็ไม่ต้องพูดถึงครับก็ เรื่อง การพลิกล็อกเข้ามาได้เดี๋ยวเจอโปรตุเกสก็น่าจะสนุกสนานบานกระโทกโศกสันนันทประดิษฐ์นะครับแม่ เดี๋ยวก็จำชื่อเขาไว้ดีครับส่วนประวัติเนี่ยก็เขาก็น่าสนใจทีเดียวนะฮะเพราะว่าเป็นคนที่ถือว่า ม้ามืดหน้าใหม่มานะครับในการทำทีมแล้วก็ เรียกได้ว่ารับงานมาสดๆร้อนๆไม่กี่เดือนครับแต่ว่าก็เคยพาทีมสโมสรฟัสราบัตเวตัสคาสบังกาไอคิสเดบัสดิกิสเดบัสบังกา นะ เป็นไงร้องเพลงเลยโมร็อกโกคาสบังกาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของโมร็อกโกแล้วก็เคยไปคว้าแชมป์สโมสรแอฟริกันก่อนหน้านี้นะครับดูฝีไม้ลายมือเขาดีครับทีมนี้ม้ามืดม้ามืดนะฮะม้ามืดเนี่ยก็ Dog Dark นะไอ้ไม่ใช่ที่ dog นั่นมันหมา Horse Dark นะฮะ โครเอเชียนะครับจะเจอกับงานกระดูกแข็งโป๊กเลยครับในวันพรุ่งนี้ 4 ทุ่มก็คือซลาตโกดาริชนะครับที่ทำทีม ตาหมากลุกนะครับแกคุมทีมในตะวันออกกลางมานะครับแล้วก็ จากนั้นก็ 2017 นะครับคุมทีมชาติโครเอเชียเข้ารอบชิงนะฮะแม้จะได้แค่ชิงแต่ว่าก็แม่ ยอดเยี่ยมเลยครับมาครั้งนี้ครับก็ยังแข็งแกร่งแต่ว่านักเตะหลายคนเนี่ยนะครับ ก็ พูดได้ว่าอยู่ในช่วง เขาเรียกอะไรนะ ไม้ใกล้ฝั่ง <laughs> อุ้ยว่าอย่างนั้นได้ไหมแรงอ่ะไม่ว่าก็ไม้ใกล้ฝั่งนะครับ เดี๋ยวโคแอตจะต้านบราซิลได้หรือไม่นะครับ คอยดูกันละกันฝีมือของเขานะฮะ ซาร์โกดารัตนะครับนี่ คุณบีเรียกนาดานาดาศักดานะฮะศักดาสุบรรณ เต็งหนึ่งมะนิลาบาซิเรียนนะครับแม่คุณหลี่หมิงเรียกตีโต้นะแกชื่อตีเต้ครับแกโชว์ท่าเต้น นัดที่แล้วนะครับโอ้ โดนลอยคีนด่าเละเลยคือลอยคีนแกก็ไม่เคยชมใครอยู่แล้วนะฮะอย่าไปฟังแกมากครับบราซิลชนะเกาหลีไปก็เป็น กุนซืออายุ 61 ปีนะครับเขารับตำแหน่งเมื่อปี 2016 มีประสบการณ์คุมทีมในบราซิลและตะวันออกกลางมานานนะครับโดยเฉพาะพาโครินเทียคว้าแชมป์โคปา ริเดลตาโดเรสนะครับไปคว้าแชมป์สโมสรโลกมาด้วยครับชนะเชลซี 2012 นะครับเคยมาคุมทีมชาติปี 2016 แล้วก็คว้าแชมป์โคปาอเมริกามาได้นะฮะ นี่ก็น่าสนใจสำหรับเต็ง1 1 1 1 1ฝรั่งเศสเนี่ยเต็ง2ก็นะครับดิดิเย่เดอชองเด็กสร้างลีหมิงนะครับก็ผลไม้ฝีไม้ลายมือไม่ต้องพูดถึงแต่แกเนี่ยถูกบันทึกเป็นนักเตะที่คว้าแชมป์โลก 1998 แล้วก็มาเป็นกุนซือก็ ทำทีมคว้าแชมป์โลกนะครับ มีไม่กี่คนครับเท่าที่จำได้ก็ฟรานเบคเคินบาว แม่ของแท้ต้องมีด้วยนะฮะ เอาละครับขณะเดียวกันก็ โปรตุเกสนะฮะโปรตุเกสน่าจะเป็นทีมสุดท้ายแล้ว นะครับฟอร์นันโด ทอเรสนะครับสร้างปรากฏการณ์ นะฮะปลดคริสเตียโนโรนัลโดนะครับในนัดที่เซอร์ไพรส์นะถล่มสวิตเซอร์แลนด์ไป 6-1 นะครับแม่แกกล้าช่างกล้ามากดีมิงตอนแรกคิดว่ายังไม่กล้าเลยนะพอปลดปุ๊บทีมปลดล็อกเลยครับนี่กุนซือมันต้องเด็ดเดี่ยวกล้าตัดสินใจเพื่อนะฮะเพราะแอคชั่นเยอะเหลือเกิน ก็เป็นชาวโปรตุเกสนะครับมีประสบการณ์มากมายเข้ามาทุนทีมชาติกรีซก่อนหน้านะครับแล้วก็ย้ายมาบ้านเกิดสร้างประวัติศาสตร์ คว้าแชมป์ยูโรใน 2016 มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับนี่โปรตุเกสก็อาจจะเป็นทีม รองบอลอีกทีมหนึ่งที่ไม่มีแรงกดดันนะฮะ แต่พรุ่งนี้นะฮะไม่ได้ดูบอลโลกมา2 วันเนี่ยเหมือนจะลงแดงครับนะฮะ แม่เสพติดการฟุตบอลโลกวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง ลุยได้2คู่ครับบราซิลกับโปแลนด์แล้วก็อาร์เจนตินากับฮอลแลนด์ส่วนใครจะเป็นใครใครจะแพ้ชนะ รุ่งเรืองร่ำรวย <laughs> ส่วนลีมิง ขี่ม้าตามควายอยู่ <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกับการดูบอลโลกในช่วงท้ายปลายทางอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลีมิงเป็นกำลังใจช่อง leeming Show LEEMINGSHOW นะครับคนอื่นนี่เขาดูกันเป็นพันเป็นหมื่นครับของเราหลักสิบหลักร้อยก็ดีใจแล้วเตรียมตัวครับเดี๋ยวไม่คิดจะตัดต่อลงทุนเลยเดี๋ยวเราเอาอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ปูน ตามควาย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 